สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษกลมกล่อมนะครับ ติดตามกันต่อสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 วันนี้ในบ้านเรามีการประชุมครม.นัดพิเศษครับเพื่อที่จะพิจารณาออกมาตรการต่างๆเพื่อเยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 วันนี้ครอบคลุมมากขึ้นนะครับเป็นมาตรการในระยะที่ 3 ดูแลภาคของประชาชนเพิ่มเติมจากก่อนหน้านี้ดูแลภาคธุรกิจแล้วก็ที่สำคัญพิจารณามาตรการดูแลเศรษฐกิจหลังจากนี้ด้วยแต่ว่าก่อนที่จะไปติดตามมาตรการเหล่านั้นว่าครม.นัดพิเศษมีมติอะไรออกมาบ้างวันนี้เริ่มต้นไปดูการรายงานของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 กันก่อนนะครับวันนี้ในบ้านเราพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม103รายและมีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่ม4รายครับ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับแถลงวันนี้มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่ม103รายสะสม 1,978 รายครับวันนี้มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่ม4รายสะสมตอนนี้ผู้เสียชีวิตในบ้านเราอยู่ที่19ราย สำหรับผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันใหม่วันนี้เนี่ยนะครับแบ่งออกได้เป็น3กลุ่มหลักๆกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ที่สัมผัสแล้วก็เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยที่ยืนยันก่อนหน้านี้ในกลุ่มนี้มี48รายก็แยกย่อยออกมาเป็นสายๆนะครับสนามมวยเนี่ย1รายสถานบันเทิง2รายกลุ่มร่วมพิธีกรรมทางศาสนาที่อินโดนีเซียมี6รายแล้วก็กลุ่มสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้ามี39ราย ถัดมาในกลุ่มที่2เป็นกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ กลุ่มรายใหม่มีทั้งสิ้น44รายแล้วก็แยกย่อยออกมาเป็นสายเนี่ยก็จะเป็นคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศมี7รายเป็นต่างชาติที่เดินทางมาจากต่างประเทศ8รายเป็นคนที่สัมผัสกับผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ2รายมีผู้ที่ไปยังสถานที่ชุมนุมชนอย่างเช่นห้างตลาดสถานที่ท่องเที่ยว4รายมีกลุ่มอาชีพเสี่ยงทำงานในที่แออัดแล้วก็ใกล้ชิดนะครับกับทางด้านของต่างชาติเนี่ยนะครับก็มีอยู่13รายแล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์อีก5รายแล้วก็กลุ่มอื่นๆอีก5รายสุดท้ายกลุ่มที่3เป็นกลุ่มที่ตรวจสอบว่าพบว่าเป็นผู้ติดเชื้อแต่ว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคเนี่ย11ราย สำหรับผู้ที่เสียชีวิตวันนี้จากการรายงาน 4 รายเนี่ยนะครับ รายแรกเนี่ยเป็นชายไทยอายุ 59 ปี คนนี้เป็นพนักงานของการรถไฟแล้วก็เริ่มมีอาการป่วยเนี่ยเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 16 มีนาคมมีอาการป่วยด้วยอาการไข้แล้วก็ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลบางประกอบ 21 มีนาคม แล้วก็ไปตรวจสอบแล้วอาการเล็กน้อยก็กลับไปทำงานปกติ ตอนนั้นดูเหมือนกับว่าอาการน้อยมากนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย 31 มีนาคมอาการก็หนักขึ้น แล้วก็มีอาการเหนื่อยอาการหอบอย่างชัดเจนเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วก็พบมีเชื้ออยู่ในร่างกายแล้วก็เสียชีวิต 2 เมษายนครับ ถัดมารายที่ 2 เป็นชายไทยอายุ 72 ปีครับมีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้าแล้วก็มีโรคประจำตัวร่วมด้วยก็คือเป็นโรคไตเริ่มป่วยตั้งแต่ 26 มีนาคม รักษาตัวมาเสียชีวิต 2 เมษายน รายที่ 3 เป็นชายไทยอายุ 84 ปีครับทำงานที่สนามมวยราชดำเนินนะครับมีโรคประจำตัวก็คือไตความดันเกาต์ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกทมเมื่อ 26 มีนาคมแล้วก็เสียชีวิต 2 เมษายนถัดมาสุดท้ายรายที่ 4 เป็นชายไทยอายุ 84 ปีมีประวัติไปสนามมวยมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีอาการป่วยเริ่มป่วย 14 มีนาคมเข้ารับการรักษา 21 มีนาคมที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในกทมแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมีอาการไข้ร่วมด้วย ตรวจอุณหภูมิเนี่ยวัดได้ 39.3 องศามีน้ำมูกมีอาการไอร่วมต่อมาก็มีอาการหนักมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตนะครับเมื่อ 2 เมษายนที่ผ่านมา ขณะที่วันนี้จากการแถลงของศูนย์ศบคนายแพทย์ทวีสินท่านให้ข้อมูลที่น่าสนใจท่านบอกว่าการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังคงอยู่ในระดับที่วันหนึ่งเนี่ยตัวเลขราว 100 รายแล้วก็จะต้องขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ตัวเลขของผู้ป่วยรายใหม่ผู้ติดเชื้อรายใหม่นั้นลดน้อยถอยลงไปจากนี้ขณะที่ณตอนนี้มี 15 จังหวัดที่ยังไม่พบมีผู้ป่วยนะครับก็ประกอบไปด้วยกำแพงเพชรชัยนาทตราดน่านบึงกาฬอยุธยาพังงาพิจิตรลำปางระนองสกลนครสตูลสิงห์บุรีสมุทรสงครามและก็อ่างทอง ขณะที่เมื่อมีการเปรียบเทียบกันแบบรายจังหวัดพบว่ากรุงเทพมหานครยังคงมีผู้ป่วยติดเชื้อสูงที่สุดนะครับแต่ถ้าเทียบกับอัตราส่วนของประชากรในพื้นที่จะพบว่าจังหวัดภูเก็ตน่ากังวลมากที่สุดครับจังหวัดภูเก็ตอัตราป่วยเนี่ยมากที่สุดสะสมเกือบ100 รายส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่อำเภอกระทู้อำเภอเมืองและก็อำเภอถลางแล้วก็กลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มผู้ที่ไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้าแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มสถานบันเทิงแล้วก็คนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ นี่เป็นภาพรวมในบ้านเราส่วนสถานการณ์โควิด -19 ในระดับโลก อัปเดตตัวเลขเมื่อ 13:30 น.ที่ผ่านมานะครับผู้ติดเชื้อทั่วโลกตอนนี้ทะลุ 1 ล้านรายไปแล้วครับตัวเลขล่าสุดอยู่ที่ 16,424 ราย เสียชีวิตสะสม 53,241 ราย และในรอบ 1 วันหรือ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา พบว่าที่สหรัฐครับมีผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ภายในวันเดียว สูงถึง 1,169 ราย มากที่สุดในโลกนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดเกิดขึ้น ส่วนยอดผู้เสียชีวิตสะสมของที่นั่นตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ 6,095 รายครับ ทีนี้ขยับมาดูมาตรการจากการประชุมครม.นัดพิเศษในวันนี้นะครับ วันนี้มีมาตรการต่างๆออกมา 3 มาตรการ 3 กลุ่มใหญ่ๆที่จะดูแลเป็นมาตรการที่จะดูแลพี่น้องประชาชน ดูแลภาคธุรกิจ และก็รวมไปถึงระบบเศรษฐกิจของไทยครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีวันนี้ท่านเป็นประธานในการประชุมครม.นัดพิเศษนะครับเพื่อที่จะพิจารณาพระราชกำหนดกู้เงินฉุกเฉินแล้วก็มาตรการเศรษฐกิจเพื่อเยียวยาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระยะที่ 3 นายสมคิดจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีวันนี้แถลงว่าที่ประชุมเนี่ยได้มีการเห็นชอบมาตรการเยียวยาและดูแลเศรษฐกิจระยะ 3 ชุดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ครอบคลุมในทุกๆมิติในระยะเวลา 6 เดือนโดยแบ่งมาตรการต่างๆออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆครับกลุ่มแรกเยียวยาดูแลภาคประชาชนและธุรกิจในส่วนที่ตอนนี้ยังขาดอยู่เพื่อให้ครอบคลุมอย่างครบถ้วน กลุ่มที่ 2 ดูแลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจในช่วงที่ทุกอย่างติดขัดอยู่ตอนนี้นะครับให้เดินไปได้ไม่ให้เศรษฐกิจไทยต้องหยุดชะงักในช่วง 3 เดือนถึง 4 เดือนข้างหน้านี้และถัดมากลุ่มที่ 3 ดูแลภาคเศรษฐกิจการเงินซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเตรียมที่จะเสนอครม.เพื่อที่จะพิจารณามาตรการออกมา 4 มาตรการไม่ว่าจะเป็นพรก.ทำซอฟท์โลนการพยุงตราสารหนี้เอกชนการขยายเวลาคุ้มครองเงินฝากแล้วก็รวมไปถึงการลดเงินนำส่งของสถาบันการเงินเพื่อลดผลกระทบให้กับภาคธุรกิจแล้วก็เรื่องของการลงทุนด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีการเห็นชอบในหลักการพรก.กู้เงิน 3 ฉบับครับซึ่งออกโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย2ฉบับแล้วก็ออกโดยกระทรวงการคลังอีก1ฉบับ นายสมคิดท่านรองนายกนะครับท่านก็คาดว่าจะใช้วงเงินสัดส่วนที่ใกล้เคียงกับประเทศอื่นๆที่มีการวางงบประมาณเอาไว้ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่กระทบมาจากโควิด -19 อยู่ที่10%ของ GDP ซึ่งอาจจะมากกว่านี้ แต่ว่าตัวเลขจะอยู่ประมาณนี้ครับ10%ของ GDP เพื่อที่จะรักษากลไกทางเศรษฐกิจให้กลไกทุกอย่างนั้นยังสามารถเดินได้โดยยอดเงิน10%ของ GDP ในบ้านเราปัจจุบันตัวเลขอยู่ที่ 1.6 ล้านล้านบาทครับ
ในทางปฏิบัติเนี่ยส่วนหนึ่งต้องมาจากงบประมาณ เพราะเราต้องการให้งบประมาณเนี่ยถูกนำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด และมาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาของบ้านเมือง ซึ่งคาดการณ์แล้วเนี่ย ก็คงจะประมาณใกล้ๆ 10% ของงบประมาณที่ใช้ได้นะครับ บางส่วนเนี่ยมันใช้ไม่ได้เพราะว่าบางส่วนเนี่ยเป็นเรื่องของเงินเดือนเราไม่แตะต้องอยู่แล้ว แล้วก็บางส่วนเป็นงบที่ใช้ไปแล้วซึ่งอาจจะ คิดว่าจำเป็นก็จะไม่แตะต้อง แต่ในส่วนที่เหลือเนี่ย ท่านนายกก็ได้กำชับไปแล้วว่า ให้ใช้ประมาณ 10% โดยเฉลี่ยทั้งหมด ในส่วนที่เหลือที่งบประมาณไม่สามารถที่จะทำได้ ก็จะมีการกู้ยืม การกู้ยืมนั้นเป็นการกู้ยืมโดยกระทรวงการคลัง
ก็คือกลุ่ม
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับนายอุตตมะสาวนายนก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของเงินงบประมาณ10%ของ
ที่ดู
GDP ที่จะใช้ในการพัฒนาแล้วก็เดินหน้าเศรษฐกิจของเราในช่วงนี้เนี่ยท่านอุตตมะท่านยืนยันบอกว่า10%ของ GDP ไม่ได้หมายความว่า10%นี้จะมาจากการกู้ทั้งหมดนะครับจะต้องมีการพิจารณากันก่อนว่าเงินจากงบประมาณเนี่ยสามารถที่จะเอามาลงในส่วนนี้ได้มากน้อยแค่ไหนแล้วถ้าหากงบประมาณใช้ได้ดีการออกพรก.กู้เงินก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลข10%ของ GDP อาจจะไม่ใช่ตัวเลขเต็มที่ 1.6 ล้านล้านบาท แล้วก็นอกจากนี้นะครับในที่ประชุมยังมีการอนุมัติหลักการการบรรจุพนักงานลูกจ้างของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ 45,242 ตำแหน่งเป็นข้าราชการเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อสู้กับโควิด -19 แล้วก็สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยหารือร่วมกันก่อนที่จะเสนอครม.เพื่อที่จะพิจารณาอนุมัติกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้า 7 เมษายน ขณะที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับก็เตรียมที่จะเยียวยาคนพิการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ด้วยครับโดยให้เงินเยียวยาคนละ 1,000 บาทภายในเดือนเมษายนนี้แล้วก็พักชำระหนี้ 1 ปีนอกจากนี้เปิดวงเงินกู้สำหรับคนพิการเพื่อประกอบอาชีพด้วยนะครับวงเงิน 10,000 บาทโดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันแล้วก็จะไม่มีดอกเบี้ยครับ สถานการณ์ในบ้านเราตอนนี้การสู้กับโควิด -19 มีมาตรการต่างๆมากมายต้องยอมรับว่ามันทำให้วิถีชีวิตของเราเปลี่ยนไปการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปรวมไปถึงเรื่องของการปฏิบัติตามศาสนกิจเองก็เปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์นะครับที่จะออกบิณฑบาตหรือว่าการรับกิจนิมนต์พี่น้องประชาชนทำบุญตักบาตรก็ด้วยไปนะฮะแล้วก็รวมไปถึงพี่น้องชาวมุสลิมที่ไม่สามารถปฏิบัติตามศาสนกิจได้ไปดูเรื่องราวเหล่านี้วันนี้รวบรวมมาติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
การใช้เจลล้างมือก่อนหลังทำวัดเช้าและทำวัดเย็นทุกครั้ง นั่งเว้นระยะห่างอย่างน้อย1 เมตร งดรับกิจนิมนต์ที่ต้องพบคนมากๆ เป็นข้อปฏิบัติห่างไกลโควิด -19 ของพระสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารหรือวัดโพ ส่วนสถานการณ์พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เกือบ 100 รายใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้พระสงฆ์วัดโรงว่าตำบลท่าเรืออำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีต้องงดกิจนิมนต์ทั้งหมดเช่นเดียวกับวัดทุกแห่งใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ต้องยกเลิกกิจของสงฆ์หลายอย่างบางวัดงดออกบิณฑบาตขณะที่เหล่าญาติโยมน้อยลงแต่ก็สับเปลี่ยนเวรนำอาหารมาถวายส่วนพระก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยระหว่างประกอบกิจของสงฆ์และขอให้ชาวบ้านเว้นระยะห่างระหว่างมาทำบุญหรือสวดมนต์รับพร และที่เห็นนี้คือคัมภีร์อัลกุรอานและหนังสือหลักปฏิบัติของชาวมุสลิมถูกเคลื่อนย้ายออกมาภายนอกมัสยิดนูรุดดินตำบลท่าเรือชั่วคราวเพื่อป้องกันความเสียหายก่อนที่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 43 จะเข้าพ่นยาฆ่าเชื้อป้องกันไวรัสโควิด -19 ใน 6 มัสยิดของ 8 ชุมชนในตำบลท่าเรือรวมถึงฉีดยาพ่นฆ่าเชื้อที่ศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนตาดีกาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและได้นำเอกสารให้ความรู้ไปแจกจ่ายแก่ประชาชนเป็นรายครอบครัวชาวบ้านหลายคนบอกว่าตั้งแต่มีการระบาดหนักในจังหวัดปัตตานีก็ไม่มั่นใจมากนักจึงต้องเปลี่ยนมาละหมาดที่บ้านและออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านน้อยลง ทั้งนี้มีประกาศจุฬาราชมนตรีฉบับที่ 1 ให้งดการละหมาดวันศุกร์และการละหมาดยามะอะที่มัสยิดอาสารแจ้งให้ทุกคนละหมาดที่บ้านงดจัดกิจกรรมรวมตัวเป็นกลุ่มเพื่อหยุดการแพร่กระจายของเชื้อและลดการสูญเสียให้น้อยที่สุดพร้อมออกแนวทางการปฏิบัติตนรวม 10 ข้อเช่นหลีกเลี่ยงการสลามด้วยการสัมผัสมือสวมกอดสัมผัสแก้มให้ยกมือสลามกันเท่านั้นหลีกเลี่ยงงดจัดกิจกรรมสาธารณกุศลจัดค่ายเยาวชนประชุมสัมมนาและจัดทำความสะอาดศาสนสถาน อย่างไรก็ตามการประกาศของสำนักจุฬาราชมนตรีที่กำหนดวันดูดวงจันทร์เป็นวันที่ 23 เมษายนเพื่อกำหนดวันเริ่มต้นของการถือศีลอดหรือรอมฎอนทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าหากยังไม่สามารถควบคุมการระบาดของไวรัสก็อาจส่งผลต่อการประกอบศาสนกิจของคนมุสลิมโดยเฉพาะการละหมาดตะละเวียที่มัสยิดในช่วงค่ำหลังการละศีลอดเช่นเดียวกับงานบุญใหญ่ในช่วงวันสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยกลางเดือนเมษายนนี้ทำให้ทุกวัดก็ต้องยุติการประกอบกิจกรรมทางศาสนาเช่นกัน
มาตรการเคอร์ฟิวจะเริ่มต้นวันนี้วันแรกนะครับตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึงตี 4 ของอีกวันแล้วก็ทางรัฐบาลเองจะมีการติดตามมาตรการนี้ทุกๆวันเพื่อประเมินผลด้วยนี่คือทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
Find me something.